ต่อไปเราจะทำต้มกะทิสายบัวนะครับ เราตั้งน้ำให้พออุ่นๆนะครับ แล้วก็ใส่กะทิลงไปครับผม นี่ง่ายๆครับ หลังจากใส่กะทิลงไปแล้วนะฮะ เราก็จะใส่ หอมแดงลงไปเลยครับผม หอมแดงนะ สัก 3-4 หัว แล้วก็ปรุงรสไปเลยนะครับผม ปรุงรส เมนูนี้จะออกหวานๆเลยนะครับผม น้ำตาลทราย 2 ช้อนนะครับผม แล้วก็น้ำตาลปี๊บประมาณสัก 2 ช้อนชาเหมือนกันนะฮะลงไปเลยง่ายๆสไตล์เด็กหอไม่มีสูตรตายตัวทำให้พอทานได้ครับ ผงปรุงรสสัก 1 ช้อนชา น้ำปลาครับ ตอนนี้ก็พักไว้รอเขาเดือดก่อนนะ พอกะทิเขาเดือดแตกมันทีแล้วก็ใส่ปลาทูลงไปเลยครับผม ทำได้หลายแบบนะครับปลาทูปูเค็มได้หมดนะครับ แล้วแต่เราจะทำนะฮะ รอเขาเดือดปลาทูให้ยุ่ยๆก่อนนะครับผมสักพักนึงนะครับพอปลาทูเริ่มยุ่ยแล้วก็ใส่สายบัวลงไปเลยครับผม ใส่บัวลงไป ตามด้วย พริกครับผม พริกจินดาหั่นซอยหรือว่าเป็นพริกแกวก็ได้นะ ต่อไปพอเดือดได้ที่แล้วก็ตักใส่ชามเลยครับ นี่ปลาทู ไม่ต้องให้ยุ่ยมากนะปลาทูเอาแค่พอดีพอดีนะเดี๋ยวเขาเละเกินไปนี่หัวจะหลุดแล้ว <laughs> แล้วก็ตักน้ำราดเลยครับผม ถ้าใครชอบสายบัวให้มันกรอบๆหน่อยหรือว่าก็เอาขึ้นเลยครับแต่ว่าใครชอบให้มันเละๆหน่อยก็รออีกหน่อยนะครับ นี่เสร็จแล้วครับผมมาทานข้าวด้วยกันครับผม ต้มกะทิสายบัวปลาทู